อ่ะก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนของเล่น ครั้งนี้เราก็จะมาเล่นเกมกระดานเกมใหม่ กันอีกหนึ่งเกมนะครับ นั่นก็คือเกม อ่ะบันไดงูนะครับ อืม ถ้าเกิดใครตอนเด็กๆเคยเล่นเกมนี้นะครับ ก็อาจจะคุ้นตาอาจจะจำได้นะครับ อืม แต่ว่าอาจจะเล่นถูกหรือเล่นผิดนะครับ เพราะเกมบันไดงูเนี่ยมันจะ มักไม่ค่อยมีกฎกติกาอธิบายอะไรบอกนี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะมา ช่วยแนะนำนะครับ เกมนี้ก็คือผู้พัฒนาเกมนะครับ อืม นักออกแบบเกมเนี่ย ก็คือ อ่ะ ชานี่ ดับเบิลยู จี นะครับ ก็คือเขา ก็ได้พัฒนาเกมขึ้นมาช่วงสามเกมเลยนะครับ ช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ เกมแรกเนี่ยมันก็ออกแบบเป็นเกมแบบ ตะลุยด่านเนี่ยครับ อาร์ พี จี แบบว่า สามมิติอะ ทำได้ไงครับ เกมบอร์ดเนี่ยนะครับ เหมือนแบบเป็นมิติใหม่เลยของวงการเกมบอร์ดนะครับ ทำออกมาแบบน่าสนใจมากครับ ส่วนเกมที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เกมที่ดูคุ้นตานะครับ เกมทอยลูกเต๋าเนี่ยนะครับ อืม ก็คือ เอ่อ เหมือนว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวที่สามเนี่ยก็คือตัวเกมนี้นะครับ อ่า Serpent and Ladder เนี่ยครับ หรือว่างูกับบันไดนะครับ อืม ก็สำหรับ เกมนี้นะครับ ก็เขาไม่ได้เป็นคนคิดนะครับ ก็คือเกมนี้มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับ อย่างที่ ผมได้ได้บอกมานะครับ เมืองไทยเนี่ยก็เล่นกันมาตั้งนานแล้วนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นที่แพร่หลายเอาง่ายๆนะครับ เกมบันไดงู อ่ะ เดี๋ยวสำหรับภาคนี้คือคนพัฒนานะครับ คือเขาเขา เขาไม่ได้โนเนมนะครับ คือเขาทำเกมที่แบบลึกเลยดีกว่า เกมใหญ่มาเลยดีกว่านะครับ แล้วมาดูว่าเขาจะทำบันไดงูมาแบบแบบไหนนะครับ อ่ะ ก็คือของเขาทำออกมานะครับ แบ่งออกเป็น อ่า สองกระดานเนี่ยนะครับ จะมีกระดาน หนึ่งถึงสี่ คนเนี่ยนะครับ กับ หนึ่งถึงหก คนเนี่ยนะครับ อ่ะ หนึ่งถึงสี่ คนเนี่ยก็คือจะเป็นกระดานที่มีการ์ดนะครับ จะมีการ์ดคล้ายๆเกมจูมันจี้นะครับ ก็จะมีการ์ดภารกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดินหน้าถอยหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ส่วน หนึ่งถึงหก เป็น เป็นกระดานใหญ่ เป็นบอร์ดใหญ่นะครับ ก็จะไม่มีตัวการ์ดนะครับ อาจจะมีแค่บันไดกับงูนะครับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเล่น ตัวกระดานใหญ่กันก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ เล่นนะครับ ห้าคนเลยนะครับอ่ะ มา กฎกติกาก็ง่ายๆนะครับ เราทอยลูกเต๋านะครับ อันดับแรกนะครับทอยหาคนที่เดินก่อนนะครับแต้มมากสุด เดินก่อนนะครับถ้าแต้มซ้ำกันก็มาชิงกันนะครับอ่ะ ก็จะได้ผู้ชนะนะครับ ได้ที่สองที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าเนี่ยเราได้แต้มแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเดินกันนะครับตรงนี้เราอธิบายให้ฟังก่อนนะครับคือ เกมบันไดกับงูอ่ะคือมันมีแค่บันไดกับงูครับนะครับที่ที่เราเนี่ย จะใช้ได้นะครับ ตัวบันไดเนี่ยนะครับ มันก็สามารถใช้ขึ้นและลง นะครับ ก็ได้นะครับอยู่ที่เราเนี่ยจะตัดสินใจยังไงนะครับหรือและ หรือว่าเราจะเดินข้ามก็ได้นะครับถูกต้องไหมตามหลักตรรกศาสตร์นะครับ ก็เหมือนว่าเนี่ยสมมุติว่าเราขึ้นจากขั้นยี่สิบไปสามสิบเก้าเนี่ยนะครับ แล้ว เราเดินจากสามสิบเก้านะครับไปสี่สิบ เท่ากับว่าเราเดินข้ามบันไดแล้วนะครับ เท่ากับว่าบันไดเนี่ยเราสามารถเดินข้ามก็ได้ถูกต้องไหม อ่ะ ตัวงูเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหัวกับหางเนี่ยนะครับอืม หัวเนี่ยนะครับตามหลักตรรกศาสตร์เนี่ย เราไปเจองูตัวใหญ่เนี่ยนะครับเรา ไม่สามารถที่จะ ไปเดินข้ามหัวมันได้นะฮะถูกต้องไหมแต่ถ้าเป็นหางเนี่ยนะครับ เราเดินได้นะครับเดินได้ เราไม่อยู่ที่หัวเนี่ยครับพออยู่ที่หัวมันก็ไม่ได้กินเรานะครับเห็นไหม ก็แสดงว่าอยู่ที่หัวก็ได้นะครับมันไม่กินเรา เป็นงูงูเหลือมเนี่ยนะครับเห็นไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไปอยู่ที่หัวเนี่ยเราเดินกลับมาไม่ได้ถูกต้องนะอ่ะประมาณนี้นะครับก็เคลียร์ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ อ่ะ คนแรกครับ ได้สี่นะครับ เดินไปนะครับ แล้วคนที่ถึงเส้นชัยนะครับอ่ะ หนึ่งร้อยนะครับก่อนชนะนะครับ เหมือนไปเอาไอเทมบางอย่างได้นะครับ หนึ่ง สองสามสี่นะครับ แล้วก็ คนต่อไปนะครับ ทอย สี่ครับ อ่ะ ก็คือคนแรกเนี่ยเขาเขามองไม่เห็นนะครับ ผมก็เริ่มมองนะครับ อ่ะ มันมี ลางๆอยู่สี่เหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันมี อ่า อะไรลางๆอยู่เนี่ยนะครับ ตัวทางนี้เดินไปได้นะครับ อืม ทางนี้เดินไปได้ เพราะว่ามันเป็นงูเลยนะครับ มันเป็นทางของงู แต่ว่าเราเราต้องหาทางให้เจอนะฮะ เราต้องเดินขึ้นหางเนี่ยนะครับ เนี่ย มานี่เลยนะครับ เห็นไหม อืม เนี่ยจะถึงร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไป สีบ้างครับ สี่นะครับ เหมือนกันนะครับ อ่ะ สีเหลืองเห็นแล้ว ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ อ่ะ สีเขียวบ้างครับ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ เจออะไรนะครับ หางู ไม่ได้หา เฮ้ย นี่ อันนี้ อันนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ขึ้น ขึ้นไปไหน ขึ้น ขึ้นไป อ่ะ เรา เรา เราต้องขึ้นไปทางนี้นะครับ อ่ะ ขึ้นมานี่นะครับ พอได้นะครับ อ่ะ สีขาวบ้างครับ สองนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ มีเหมือนกัน ปุ๊บ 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 โอ้ เก้าสิบเก้าเลยนะครับ โอ้โห ได้ ได้แต้มน้อยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี เอ๊ะ ไม่ใช่ว่า เออ ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ อ่ะ ถอยต่อฮะ หกครับ ม่วง หก เอิร์ดขึ้นมา อ่า กับสีเขียวนะครับ อ่ะ วนกลับมา ที่สีแดงต่อนะครับ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เจอ เจอทางนะครับ ขึ้นไปเลย ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้ก็ยังดีนะครับ ตามเพื่อนเนี่ย สีเหลืองนะครับ สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สีเหลืองชนะนะครับ โอ้โห เป็นไง นะฮะ ก็จบไปนะครับ สำหรับ เกม กระดาน อ่า สำหรับแผ่นใหญ่นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูแผ่นเล็กมีเกมการ์ดด้วยนะ อ่า เดี๋ยวก็มาดูกระดาน สำหรับ อ่า เล่นสี่คนบ้างครับ หนึ่งถึงสี่คนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกระดานอีกอย่างนะครับ ตรงเนี้ยผมก็ได้ทำการพยายามแปลให้ ทุกใบนะครับ อ่า ก็สามารถเล่น เล่นได้เลยนะครับ คนไทย อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันนะครับ อ่ะ สีน้ำเงินก็ถ่ายถอย อ่า เดินก่อนนะครับ ห้านะครับ กฎกติกาเดิมนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ไดงู เหยียบหางเหยียบหัวนะครับ ของงูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ อะไรลางๆนะครับ ต้องดูดีๆ อ่า อันนี้ ใช่ตัวงูหรือเปล่าอ่ะ ตัวงูอยู่นี่นะครับ นี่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 ขึ้นมานี่นะครับ ปึ๊บ โอ้โห เก้าสิบห้านะครับ อ่ะ ก็คือตำแหน่งเปิดการ์ดนะครับ ต้องลง ยี่สิบห้า เก้า นะครับ ถึงจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ อ่ะ มาลุ้นกันต่อ สีแดงนะครับ ได้สองนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ มาดูนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ โอ้โห เก้าสิบเก้า เลยนะครับ อีกแค่รอบเดียวนะครับ ถ้ารอบเนี้ยนะครับ ไม่มีใครขึ้นร้อยนะครับ รอบหน้าสีแดงชนะเลยนะ อ่ะ อ่ะ ต่อที่สีเหลืองนะครับ สองเหมือนกันนะครับ อ้าว ขึ้นมาตีคู่นะครับ แต่ก็ไม่ทันสีแดงนะครับ อ่ะ สีเขียวคนสุดท้ายนะครับ สีเขียวบอกแน่หนึ่งได้ไหม หนึ่งก็ไปสอง อ่ะไปหนึ่งครับ หนึ่ง เมื่อกี้เขาได้สองห้าโทษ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 ขึ้นขึ้นมานี่ อ่ะ เฮ้ย คนนี้ก็ได้สองเหมือนกันใช่ไหม เออ ขึ้นมานี่ก่อนครับ อ่ะ อ่ะ โทษที โทษที อันนี้ก็ได้สองเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง ฟืด ขึ้นมา โอ้โห อ่ะแต่รู้สึกสีน้ำเงินก็มีลุ้นนะ นะฮะแต่สีน้ำเงินจะต้องได้สอง สี่ห้านะครับอืมต้องได้อย่างต่ำห้านะครับ อ่ะ แต่ว่าทางสามสีเนี่ย จะต้องได้มากกว่าอ่า สองสองนะครับก็คือ ต้องต้องได้สองนะครับต้องได้สองขึ้นไปชนะเลยนะครับ ได้แค่สองก็พออะไรเงี้ย สีแดงเนี่ยนะครับ คือใครเนี่ย ถ้าเกิดมีใครได้หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะฟาวไปนะครับรอบนี้ ฟาวไปนะครับ มา โยนกันต่อ ปึ๊บ อ่า ไอสักครู่ครับอันนี้จะเป็นรอบของสีสีน้ำเงินนะครับสอง หนึ่งสองสีน้ำเงินไม่ทันแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะช่วยเราเลยงานตรงนี้ ไม่มีนะครับ จัดไปนะครับ มาสีแดงครับรุ่นสีแดงนะครับ มา สองนะครับ สีแดงชนะพอดีเลยนะครับ โอ้ เยี่ยมนะครับ เรียบร้อยฮะ เส้นชัยได้ไอเทมนะครับคนแรกนะครับ ก็จบไปนะครับผม เรียบร้อย ก็สำหรับเกมบันไดงูนะครับก็ ยังไม่มีใครอันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับอ่ะ เปิดการ์ดเนี่ยนะครับยังไม่มีใครได้การ์ดเลยอะไปเร็วอะเอาคราวนี้ เราคิดว่ามันไวไปนะครับคราวนี้เรา เราไม่เล่นงูหลังนะฮะอ่ะเราไม่เล่นงูหลังกันเอาเราเล่นธรรมดาไปนะเอาเล่น งูกับบันไดธรรมดานะครับเราไม่เล่นงู งูข้างหลังนะครับอ่ะ มาเล่นกันใหม่ สักรอบหนึ่งนะครับ อ่า อ่ะสีน้ำเงินนะครับสองครับ หนึ่งสอง อ่าอ่าตรงเนี้ยคือเราไม่ได้อยู่ตรงหางงูเราขึ้นไม่ได้นะครับเห็นไหม อ่าไปต่อเลยครับ เพราะว่าเนี่ยจะเป็นสำหรับเกมนี้นะครับที่จะมีเหมือนกับ สูตรลับเนี่ยนะครับจะมันสนุกขึ้นเนี่ยนะครับอืม ถ้าเป็นบันไดงูทั่วไปมันก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ ลองมาเล่นแบบบันไดงู แล้วจะมีพิเศษมีการ์ดด้วยเห็นไหมมันมันมันดีตรงเนี้ยนะครับ สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เราได้จั่วการ์ดให้ดูนะครับว่า การ์ดอะ มันใช้ยังไงนะครับ อ่ะ สีเหลืองข้ามไปแบบนี้ สี่นะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตก ชะตากรรมเดียวกันเลยนะฮะ อ่ะ ต่อไปสีเขียวนะครับ มา เฮ้ย สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่ได้หางงูอะ เห็นไหม ตึ๊ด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  ปึ้ง นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันต้องได้ สิบเก้าเนี่ยนะครับ เนี่ย ถึงจะได้จั่วการ์ดนะครับ เห็นไหม อืม อ่ะ เดี๋ยว มาวนกลับมาที่น้ำเงินต่อนะครับ แล้วฝ่ายขึ้นนำก็เป็นสีเขียวนะครับ ที่ออกตัวสุดท้ายนะครับ ได้หางงูนะครับ หนึ่งนะครับ ปึ๊บ ตามไปเลยครับ ปุ๊บ โอ้โห ได้เล็กน้อยก็ไม่ใช่ว่า จะไม่ดีนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สีแดงนะ อ่ะ หนึ่งนะฮะ โอ้ ขึ้นมา ปึ๊บ ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วต้องมีไอเทมอะไรพิเศษเนี่ยนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีความหมายหรือเปล่า อาจจะไม่มีนะฮะ เพราะว่าเขาเล่นแค่บันไดกับงูเนี่ยนะฮะ อืม อ่ะต่อไปนะครับ สีเหลืองนะครับไป หกนะครับ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะต่อไปสีเขียว ขึ้นนำนะฮะ สองครับ โอ้โหไม่ได้นี้นะฮะหนึ่ง สองอ้าวได้หางงูครับฟู ฟึบ ขึ้นมานี่เลยฮะโอ้โหเป็นไง เฮ้ยแต่จริงๆแต่จริงๆอ่ะ เราเราจะไปจอดตรงไหนก็ได้ฮะผมจอดตรงนี้แล้วกัน ถูกต้องไหมเพราะสมมุติว่าเราเดินมาเนี่ย เราก็เราก็หยุดได้ถูกต้องไหม ไม่ไม่มีอะไรที่เราบอกว่าหยุดไม่ได้ถูกต้องไหม อ่ะเราเรามาหยุดตรงนี้นะฮะ เผลอๆอ่ะหัวงูอ่ะเราอาจจะไปไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ จริงไหม อ่า เราอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะตัดสินใจนะครับ เราจะลงได้แค่ตรงเนี้ยนะฮะอะไรเงี้ย อ่ะสมมุติอ่ะตรงเนี้ยผมผมลงอ่ะผมลงตรงนี้นะครับอ่ะ แต่ว่าลงลงได้ก็ได้มันเป็นงูเหลือมแบบเชื่องอะไรเงี้ยนะครับไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นงูงูเหลือมงูไม่กินอ่ะนะครับจะเป็นแบบนั้นตะกะตะ โจทย์มานะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าไปที่หมายเลขแปดสิบเก้านะครับ แปดสิบเก้า อันนี้เลยนะครับนะ อ่า เห็นไหมแล้วแปดสิบเก้าไงมันก็มีหัวงูอยู่นะ เห็นไหม ไม่งั้นมันยังไงมันก็มาได้ไงเห็นไหม งูมันไม่ไม่ไม่ทำอะไรนะ อ่ะ ขึ้นไป วนกลับมาสีน้ำเงินนะครับ ถอย ห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ไม่มีอะไรนะครับอ่ะ ยาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าเป็นสีแดงนะครับ สามนะครับ หนึ่งสอง ปัง นี่นะครับ สีเหลืองบ้างครับ หนึ่ง ปึ้ง สีเขียวบ้างครับ หกนะครับ สีเขียวนี่แหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โห นิดเดียวครับอีกแค่ห้าช่องนะครับ สีเขียว พาเสียวอีกแล้วนะครับอ่ะ สีน้ำเงินบ้าง หนึ่งนะครับอ้อสีน้ำเงิน ปึ้งอ่าขอโทษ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  ปึ้งนะครับ อ่ะ ต่อไปก็สีเขียวนะครับ โอ้สีเขียวจะ ใช้นี่แล้วนะฮะเอาเออสีอ๋อสีแดงนะสีแดง สีแดง ทอย สองนะครับ หนึ่งสองไม่มีอะไร ต่อไปสีเหลือง ทอย สี่นะครับ หนึ่งอ่ะ สองสาม แล้วก็สี่นะครับอ่ะ สีเขียวนะครับ สีเขียว ให้ได้ห้าไม่ยังไม่ได้ครับแต่ก็เนี่ยใกล้แล้วครับ หนึ่งสองสามนะครับเพราะอีกสองช่องนะครับ ได้ ได้อ่า อย่าได้หนึ่งพอนะครับอย่าได้หนึ่งพอ สีเขียวรอบหน้านะครับ คงไม่มีใครน่าจะใครตามทันแล้วนะคิดว่า อ่ะ สองนะครับน้ำเงินสอง หนึ่ง สอง อะไรเนี่ย ไม่ใช่หางงูนะครับ แล้วนี่ก็ไปไม่ได้นะเห็นไหม เนี่ยหางอันเนี้ยก็มีหางที่ไปไม่ได้เหมือนกันนะ ต้องมา เพราะเนี่ยคุณขึ้นหัวตัวงูตัวนี้ไม่ได้นะครับ อะไรเงี้ย อ่ะมาต่อสีแดงครับ ใกล้จะได้ผู้ชนะแล้วนะครับหก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกครับอืม อ้าวอันนี้สีเหลืองนะครับ สอง หนึ่งสอง หนึ่ง สีเขียวได้หนึ่งนะโอ้โห ยังอึ่งยังจะออกอีกนะฮะโอ้โห อย่าได้หนึ่งแต่หนึ่งออกอีก สุดๆเลยฮะ อ่ะสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเนี่ย สาม หนึ่งสองสามถ้ามาทิศนี้อย่าคงจะยากนะฮะ มีไหมแบบว่าแบบจะหางเนี่ยแบบแบบไปนี่เลยนะ อ่ะสีสีแดงฮะอ่ะ คิดว่าจะได้เห็นผู้ชนะแล้วครับรอบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ว่ายังไม่มีใคร ขึ้นไปที่ร้อยได้นะครับ รอบอ่ะเทิร์นนี้นะครับของสีเขียวจะเป็นฝ่ายชนะเลยนะครับ อืม ไม่ต้องทอยก็ได้นะครับแต่ก็ทอยก็ได้นะครับอืมขอยังไงแต้มเนี่ยนะครับ มันไม่มีศูนย์นะครับ อ่ะแดงนะครับ หนึ่ง ปึ้ง เหลืองนะครับ หนึ่ง อ๋อ เนี่ยฮะได้เปิด ใบก่อนนะครับ อาจจะนะครับ อาเดินเป็นหนึ่งช่องนะครับ สีเหลืองหนึ่งช่องปึ้งเอามีบันไดนะฮะมาขึ้นมาสามเก้า ถ้ามีหางงูต่อดีๆเลยนะครับ อ่ะ จบแล้วนะครับ ไม่ต้องทอยก็ได้อาจจะทอยนะครับ สี่นะครับอ้าวก็เข้าเส้นชัยได้ไอเทมคนแรกครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปครับสำหรับ เกมบันไดงูนะครับ ครั้งหน้าก็ติดตามรับชมแล้วกันนะครับว่ารายการเซียนพระเนี่ยอ่ะขอโทษครับ ครั้งหน้าก็ติดตามรับชมแล้วกันนะครับว่ารายการเซียนของเล่น จะนำเสนอของเล่นอะไรอีกนะครับอ่าครั้งนี้ก็บ๊ายบายครับ